อ่ะอย่า Mister White ผมไม่น่าไปเหิมเกินกับคุณเลย Mister White อ้าว my god แม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เอาละครับผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Mister White Demo ซึ่งมันก็เป็นแค่ demo เท่านั้นนะครับ ผมจะดูหน้าอีผีนี่สิ มันน่ากลัวขนาดไหนล่ะ
มันน่ากลัวขนาดไหนล่ะ
ใช่ผมเห็นมันน่ากลัวนะครับผมผมเลยเลือกมาเล่นนั่นเอง ถึงแม้มันจะเป็น demo ก็เถอะ แต่มันดูน่ากลัวมาก ผมเลยหยิบมาเล่น เกมนี้นะคอนเซปต์ง่ายๆเลยหนีไอ้เวรนี่ให้ได้ ไอตัวขาวเผือก เอาละผมแมนพอ ผมจะเล่น hard เลยละกัน Mister White จะเดินและวิ่งได้เร็วจริงๆ หลังจากที่คุณถูกจับจาก Mister White ก็ได้ทิ้งคุณไว้คนเดียวในห้องนอน คุณจะต้องเข้าไปที่ประตูสีแดง หาทั้งหมดนี้ห้าอย่าง เพื่อที่จะเปิดประตูเวทมนต์ เวทมนต์
เอาอุปกรณ์ที่ได้จากหลังกำแพงมาทำลายประตูทางออกและออกจากบ้านของ
Mister White
โอเค พร้อมแล้ว ฮ่ายน่ากลัวขนาดไหนกันวะ มืดมาก หลอน ไอ้เหี้ยแม่งหลอนจริงๆ ผมของคุณยายแกนี่ ซ่อนได้ บ้านมึงใหญ่มากเพื่อน เราไม่สามารถพเยอหน้าไปมองอะไรพวกนี้ได้นะครับ อย่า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 โอ้เพลง ไอ้เหี้ยแม่งมัน exit room อ๋อ แอบก่อน น่ากลัวมากเลยผมพูดตรง เอาล่ะต้องหาอุปกรณ์ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะมีหลายทางออกนะ Mister White ผมขอโทษ ผมไม่น่าไปเหิมเกินกว่าคุณเลย Mister White Hard เลยละกันโอ้ตกใจมากตกใจมาก มันมืดด้วยดิประเด็นอะไม่งั้นมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้ Mister White ผมอยากเจอตัวตัวมันสักครั้งหนึ่ง ห้องน้ำขอเจออุปกรณ์สักอันหนึ่งก็ดี กุญแจสีฟ้า สามารถทิ้งเนี่ย Mister White มาไหมลองดูดิว่าไอ้ผีนี่มันจับเสียงหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหล แสดงว่าเกมนี้ผีไม่จับเสียงนะครับ Mister White จ๋า Mister White ไว้ชีวิตผมด้วยนะครับ โอ้ shit เจอใบเลื่อยด้วยอ่ะ เชี่ยแล้วกูต้องเอาไป Mister White มันอยู่แถวๆนี้แหละครับ ประตูสีเขียว ปิดก่อน ได้ยินเสียงตีมันอยู่นะ ไอ้เหี้ยเจอเสียแล้ว อ้ากูว่าแล้ว ไม่ Mister White Shut up man bro อ้า ตกใจหมดเลย No ผมลืมบอกไปนะครับในเกมนี้ตอนแรกมันดูเหมือนว่าผมจะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเฟรม frame rate มัน drop นะแต่ว่าลองมาเปิดทีหนึ่งมันก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีบางช่วงที่มันเกิน limit ของคอมผมไปนะครับและมันจะเกิดการ lag ขึ้นก็ขอโทษด้วยนะครับผมเอาแบบธรรมดาไป โอ้ย Mister White เอ้ยมึงจะขนาดไหนกันวะกูบอกถามหน่อยดิ ไม่ต้องไปผมขอโทษ กุญแจเขียวตรงนี้ ปิดด้วย เมื่อให้กูเข้ามาทำไมกูถามจริงไอ้เชี่ยหลงแล้ว อ่ะอย่า Mister White อ่าอ่าตัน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  อ้าว น่ากลัวมากโอเคผมขอเล่นไม่ easy นะครับกูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเกมนี้ถือว่ายากเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเจ้าเจ้ากันแล้วไม่ได้เสียศักดิ์ศรีนะครับผมเราเล่น hard ไปแล้วพุ่งมาบรูมบรูมบูมแล้วนะครับ ถือว่าเราไม่เสียศักดิ์ศรี ความแมนของเราไปแต่มันจะเสียตอนนี้กู กรีด อ้าว โอ้ระเบิดระเบิดเลย มันต้องจำบ้านมันต้องเล่นหลายๆรอบเว้ยแล้วจำบ้านให้ดีๆนะครับ กุญแจแดงใช้ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย ผมว่าคุณ ผมเห็นกูตรงไหนอะฮะฮะมาดิเร็วสักขนาดไหนกันวะ โอ้ยเหี้ยช้าว่ะ มึงช้าว่ะไอ้ Mister White หืม เฮ้ย มึงไม่เห็นกูหรอก ไอ้เชี่ยก็คือมีทางเดียวคือต้องแอบ เชี่ยเกมนี้แม่งทำดีว่ะ โอ้ยแล้วเพลงมึงก็บิวกูอีก เฮีย Mister White มันตันด้วย Mister White บ้านมึงซับซ้อน บ้านมึงซับซ้อนมากกูพูดตรงๆ โอ้โหยโคตรซับซ้อนเลยอีเวเลย Mister White กูเจอมึงขนตูดลุกแน่ สีฟ้าใช้ทางไหนวะ ว้ายไอ้เหี้ย Mister White เวนะมึงเอ้ย เออมึงเห็นกูไปเถอะ เนี่ยกูจะแอบมึงแล้วเนี่ย ยากมาก ยากมาก อ่ะ มีกุญแจสีฟ้าตรงนี้ก็แหลมเป็ดตี แต่ผมยังจำไม่ได้นะครับว่าคุณประตูกุญแจสีฟ้าอยู่ไหน กุญแจสีฟ้า แล้วมึงก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลยกุญแจสีฟ้าแม่มึงเอ้ย Mister White ยาก กูจะ มันมาทางนี้ใช่ไหม ผมจะหลอยมันไปชั้นใต้ดินนะครับ ผมจะไปชั้นใต้ดิน กูตามหลังมึงเลยกูตามหลังมึงเลยไอ้เหี้ย ผมว่าชั้นใต้ดินต้องเป็นที่อะไรของมันสักอย่างแน่เลย หืม วิ่งเต้ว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  อย่าพึ่ง โอเค <laughs> ไม่เห็นกูหรอกยี วาง โอเค ฮึบ อย่างไรไม่มีไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น โอเค โอเคโอเค yes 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 แผ่นเลื่อยแผ่นเลื่อยแผ่นเลื่อย แผ่นเลื่อยอยู่ไหน yes ใกล้ความจริงแล้ว กูขอนะ Mister White กูขอ โอ้ย yes โจ อย่า อย่าเลย Mister White ผมขอร้อง ผมอยากจะหลุดพ้นออกไปจากที่ Congratulations! Damn boy! ยินดีด้วย คุณสามารถออกไปจากบ้านของ Mister White ได้แล้ว สิ่งที่มากกว่านี้จะมาในเร็วๆนี้ ฮ่าไอ้ Mister White เอ้ย เฮ้ยกูรอดจากมึงแล้วพอใจแล้ว ฮ่า รู้สึกปลดปล่อยมากๆไอ้ Mister White อย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวเล็กๆน้อยๆกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้มันดีนะมันแฝงไปด้วยความน่ากลัวของไอ้หน้านั่นมันแฝงด้วยท่าเดินน่ากลัวของไอ้นั่นมันแฝงด้วยห้องที่เบียดมากๆมันแฝงด้วยความมืดที่ปกคลุมระยะสายตาของเรา มันทำให้เกมนี้ หลอนจัดโหผมเอาเอาจริงๆแล้วมันหลอนมากเกมนี้ดีนะครับไปโหลดเกมนี้เล่นได้นะครับผมมีคำอธิบายใต้คลิปเลยผมแปะลิงก์ไว้อยู่เอาล่ะก็ในวิดีโอนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้า ผมไม่น่าไปเหิมเกินกับคุณเลย Mister White อย่า Mister White อ่าอ่าตาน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 